เพียวริคุเปิดตัวเครื่องดื่มใหม่เพียวริคุเฮอร์เบิลทีมีส่วนผสมของชาขาวกับสมุนไพรฤทธิ์เย็น หก ชนิด หรือจับเลี้ยง ช่วยแก้ร้อนในและสร้างความสมดุลให้กับร่างกาย นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าชาเขียวถึง สาม เท่า เพื่อเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ที่ต้องการเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และให้ความสดชื่นไปพร้อมกัน ภายใต้แนวคิด สดชื่นดับกระหายคลายร้อน ในวันที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย โดยเพียวริคุเฮอร์เบิลทีเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาตามร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไป
วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัวนะคะพรีเซนเตอร์ใหม่ของเราเป็นการเปิดตัวชาขาวเพียวริคุ Herbal Tea นะคะซึ่งมีส่วนผสมของสมุนไพรฤทธิ์เย็นหกชนิดก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขอาการร้อนในนะคะที่เกิดจากการใช้ชีวิตเร่งรีบแล้วก็การทานอาหารที่มีความเป็นหยางสูงได้ด้วยการดื่มเครื่องดื่มเพียวริคุ Herbal Tea นะคะ